เหลืออีก2นาทีครับทดเวลาโอ้โห โอ้โห ถ้าจะมีใครสักคนหนึ่งอ่ะแบบมาค้ำเราก็น่าจะเป็นพวกอีแวนโทนี่พวกอัลบาโร โมราต้าเกตประมาณนี้ลองยื่นไปขำๆไหมล่ะผมเชื่อว่าแอตมาดริดต้องการค่าตัวประมาณ150ล้านให้พ่อมึงซื้อเอเวอร์ตันใช้เงินเฮ้ยมันซื้อใครวะต้อง90ล้านโจนาธานเดวิดอย่างนั้นเหรอซื้อผู้เล่นเข้ามากที่สุดเนี่ยคือเวสต์แฮมของเดวิดมอยนะครับขายออกมากสุดคือลิเวอร์พูลขายไป13คนโอ้โห13คนโอแม่เจ้า ทีมผมล่าสุดตอนเนี้ยมันมีคือมิโตมะแม่งมีปัญหาก็คือเขาอยากย้ายทีมเว้ยงอแงอารมณ์แบบว่าอยู่ในช่วงวัยอายุ26ก็คือมันอยู่ในช่วง peak เนาะคนเรามันก็อยากจะไปอยู่ในทีมที่มันแบบใหญ่โตขึ้นด้วยฟอร์มก็เล่นก็ถือว่าฟอร์มดีนะภายใต้การคุมทีมของโค้ชแหมมเนี่ยมิโตมะซอลิมาร์ปาสกาลกรอสนี่คือฟอร์มดีมากก็เลยมีลูกงอแงนิดหน่อยว่าแบบเฮ้ยโค้ชแหมมผมอยากจะไปอยากไปหาความท้าทายอยากจะย้ายทีมอะไรเงี้ยงอแงออกลูกงอแงนิดหน่อยซึ่งผมไม่ชอบคนงอแงแบบนี้เว้ยถ้าใครงอแงไม่มีใจอะไรเงี้ยผมไม่ค่อยอยากเลี้ยงไว้แต่ว่าคนเป็นผู้จัดการทีมอ่ะบางทีมันทำตามใจตัวเองไม่ได้มันต้องดูภาพรวมเว้ยเพราะฉะนั้นบางทีผมก็เลยแบบหยวนๆบ้างเป็น fc24 เป็นโค้ชต้มนี่กูฉีกสัญญาโชว์ต่อหน้ามึงเลยนะเนี่ย <laughs> ผมลองใช้ไม้แข็งตีหัวไปทีหนึ่งแล้วมันไม่โอเคเหมือนผมบอกมันว่าไม่ขายเพราะว่ามึงเป็นตัวสำคัญอะไรเงี้ยมันงอแงผมก็เลยอ่ะไม้แข็งไม่ได้ก็เลยใช้ไม้อ่อนนะครับผมอ่อนสุดๆเลยแบบก้านมะยมอ่ะเหี้ยแบบมิโตมะลูกก็ถ้าเกิดว่าเองอยากย้ายโอเคได้แต่ขอเป็นข้อเสนอที่มันสมเหตุสมผลหน่อยนะแบบราคาดีหน่อยนะอะไรเงี้ยเหมือนตอนป๋าจะขายโรนลโดอ่ะถ้าจะขายต้องเป็นสถิติโลกเท่านั้นนะใช่ไหมมิโตมะ happy เว้ยแบบได้เลยโค้ชได้เลยดิวตามนั้นไอสัตว์หลังจากมีข่าวเท่านั้นแหละลงไปเล่น <laughs> ฟอร์มเหี้ยมาก <laughs> แทบจะต้อง drop แบบไอ้แบบฟอร์มมันเหี้ยมากมิโตมะงงเหมือนกันว่าทำไมฟอร์มมันถึง drop ได้ขนาดนี้นะครับผม ก็แมนยูก็ใต้ตีนกูแล้ววะไอ้เหี้ยแต่เสียดายแมนยูมันสะดุดเยอะนะอาจจะเป็นเพราะว่าควันหลงไอ้นี่ด้วยแหละช่วง Boxing Day มันเหนื่อยแล้วก็ช่วงปีใหม่ก็ไปพักผ่อนใช่ไหมกลับมามันก็เหมือนเด็กเปิดเทอมอ่ะมันก็อาจจะยังสนิมเกาะกันอยู่กูก็เสือกไปเสมอเบอร์ลี่ไอ้เหี้ยเสมอนิวคาสเซิลพอรับได้นะเสมอเบอร์ลี่แม่งเฮ้ยเราต้องไปแชมเปี้ยนลีกให้ได้ที่4คือเป้าหมายฮะลิเวอร์พูลยื่นข้อเสนอให้กับใครมูคิเอเล่เสร็จสิ้นการทำสัญญากับใครวิลเลียมเวสต์แฮมเมอร์ฟี่โอ้ซิตี้ล่อไป50แต้มแล้วห่างกับเรา10แต้มจะว่าไปก็ไม่ไกลมากนะแต่ gap ระหว่างที่4กับที่5เนี่ยไกลแต่พวก1ถึง4อ่ะไม่ไกลเท่าไหร่เกมกับบอลมัดนี่เริ่มเร็วหน่อยเพราะว่าร้อนจัดว่าร้อนเลยเฮียตอนนี้คือแบ่งแต้มกับบอลมัดเอ้ยแบ่งแต้มกับเบอร์ลี่นี่กูร้อนเลยวันนี้วันที่เท่าไหร่เอ้างั้นบาโคก็มาแล้ววะดิใช่ปะใช่ปะงั้นบาโคก็มาแล้วแชทแต่ขอจัดชุดใหญ่ก่อนอีพวกโอ้โหดูแม่งเจ็บกันอริงก้ามา ไอสัตว์เอ็นชีโซรับใช้ชาติโอ้ยไอเวนเอ้ยมิโตมะแม่งก็ drop ไม่ได้อีกอ่ะเอาบูนาโนเต้ไปรับใช้ชาติอีกแลมตี้โอ้ my fuck โอ้โห เหลืออะไรให้กูบ้างไอ้เหี้ยเอ้ยมิโตมะฝากไว้ก่อนไม่งั้นกู drop ไปแล้วไม่งั้นกูไม่ง้อมึงหรอกโอ้ยเล่นในบ้านบอกเลยว่ายังไงก็3แต้มนะ3แต้มอยู่ในมือนะครับผมบอลมัดเนี่ยล่าสุดเขาเพิ่งแพ้มาด้วยนะจ๊ะแต่โดยรวมผลงานเนี่ยดีกว่าเบอร์ลี่เยอะแต่เราก็ไม่สามารถเอาชนะเบอร์ลี่ได้นะครับผมแต่เราจะมาชนะบอลมัดไง บอลมัดมันทีมอันดับ9ใช่ไหมเรามันเป็นพวกสายโรบินฮูดนะครับผมชอบจริงๆเลยไอทีมเก่งๆเนี่ยชนะจังไอทีมล่างๆเนี่ยเสมอเก่งนะ ผู้ตัดสินเป่าเริ่มเกมที่อเมริกันเอ็กเพรสสเตเดียมครับ ไบรตันเจ้าบ้านเขียนเล่นก่อนบุกจากซ้ายไปขวาในชุดสีฟ้าขาวครับผม กิมัว ซอลลี่มาร์เอ้ารอดดักรอดดักพวกเดียวกันไอ้บ้าบรูคมาแล้วยังไงจ๊ะบรูคลากฝืนไปตัดดูดังสวยครอสซอลลี่มาร์ซอลลี่มาร์อย่าให้พ่อผิดหวังลูกซอลลี่มาร์เลี้ยงไปข้างหน้ามีตัวจ่ายไหมข้างในมี ซูเชกข้างในกิมัวออกซ้ายไปเลยเอสบิยองครอสครอสอย่ายิงโอ้ ได้ลุ้นได้ลุ้นได้ลุ้น ปัดสวยครับเนโต้เข้าสู่ช่วงครึ่งชั่วโมงแรกของเกมการแข่งขันนะครับเฮ้ยไบรตันเล่นในบ้านอย่ามาทำตัวเป็นรองแบบนี้ดิสวยกิมัว แก้ตัวหน่อย part ที่แล้วเกมที่แล้วทำพลาดนะครับทำทีมเสียประตูด้วยมิโตมะลากโยน โอ้โหมิโตมะมึงไม่เป็นตัวเองเลยอ่ะปกติมึงลากจี้เข้ามาเปิดแล้วนะเนี่ย เจาะตรงกลางยากนะเนี่ยวันนี้ โอ้โหล้ำหน้าโอ้ยแต่เปลี่ยนเป็นตัวไกลสวยมากเอสบิยองโยนกลับมาฟูกุสัน ไม่ได้โขกครับครอส ได้อยู่ได้อยู่ โอ้โห เก็บ ดัง เอสตบเข้ามาเลียดๆยิง แค่นั้นแหละ โอ้โห ลูกยิงอุดปากชาวเน็ต <laughs> มันต้องแบบนี้จังหวะ cross มันต้อง cross ต่ำแบบเนี้ยลูกเก่งทีมเราเพราะโฟกุสันมันก็เล่นลูก cross สูงไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่โอ้มีตัวมาเอาให้ว่ะยิงเรียกค่าตัว <laughs> ก็ยังดีจบครึ่งแรกมีประตูครับแบบนี้ว้าวุ่นเลยกูกะว่าจะเปลี่ยนออกซะหน่อยกูว้าวุ่นเลยโบนันโนเต้รับใช้ชาติโอ้โหมึงดูเด็กสำรองกูเหงาจัดแบบอารมณ์แบบเพื่อนร่วมงานพักเที่ยวปีใหม่ไปอยู่กับครอบครัวเนาะส่วนเราก็ต้องเข้าออฟฟิศมาทำงานไอ้เหี้ย มิโตมะ เอ้ยมิโตมะได้อยู่ มิโตมะ โอ้ โอ้ จะจ่ายก็ได้จะยิงก็ควรจะดีกว่านี้อ่ะ โอ้กูจะบ้าตายเอาต่อเนื่องก่อนโมเมนตัมกำลังมา มิโตมะยิง โอ้ปัดอีก ยังไม่ชะลอเกมแล้วกันเกมยังดูทะแม่งทะแม่งอยู่ซอรี่มาร์ทเหนื่อยไอ้เฮียบาร์กไอ้โบนาโนเต้ไม่อยู่ไงก็ต้องเอาอริงก้ามาเล่นครับมิโตมะน่ะพอเล่นได้อยู่พอมีเรี่ยวแรงอยู่แล้ววันนี้มันเล่นดีด้วยกำลังมั่นใจ เอริงก้ามาเล่นเป็น Inside Forward Support เฮ้ยมันถนัดด้วยดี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 มันซ้ายปะซ้ายหรือขวาวะขวาสวยครับบาโคซามูเอลเว็บสเตอร์ฮินเชลวูดกิลมัวเหนื่อยแล้วว่ะโอ้ยอินซิโซก็ไม่อยู่บาโคแทนเอสตูปิยองดีไหมวะกิลมัวผมกลัวมันพลาดกลางสนามมากเลยวันนี้เกมกลางสนามบอลมัดดีมากเลยนะเว้ยเอาอินเชลวูดมายืนนี่แล้วก็ตั้งให้มันเป็น ball winning support เพราะว่าไอ้ตัวนี้เป็น ball winning support เหมือนกันว่ะงั้นตัวนี้เป็น ball winning defense ไปผมขอส่งกลางรับลงไปแต่ว่าสไตล์การเล่นยังเหมือนเดิมอ่ะ15นาทีก่อนทดเวลาครับ เฟอร์แมนทุ่มเข้ามา ซูเชก เอริงกาโชว์หน่อยไอ้หนูเอริงกาคืนมาซูเชกให้เร็วครอสยิง สำนันละแม่ง ประตูที่2มาได้ถูกจังหวะเวลามากครับโอ้โหต้องเชงเอ้ยต้องชม <laughs> ต้องชมปาสกาลกรอสแล้วครับผม โอ้ยิงด้วยคลาสล้วนๆอีแวนโฟกุสันถ้ากูมีตัวเลือกนะวันนี้มึงโดน drop แล้วเอาจริงลูกรักก็ลูกรักเหอะ โอเคแล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมที่ Amex Stadium ครับโอ้มาแล้วว่ะ3แต้มแรกของวันนี้เล่นดีกันทุกคนโดยเฉพาะคารุมิโตมะนะครับผมว่าไม่ได้เอ้ยว่าไม่ได้เลยว่ะโชคดีแล้วที่เอนทิโซไปรับใช้ชาติ <laughs> โอ้จริงๆเกมช่วงครึ่งแรกมาจนถึงช่วงต้นครึ่งหลังอ่ะสูสีมากเลยนะเว้ยเกมตรงกลางผมมองว่าบอลมัดแม่งทำได้ดีมากเลยนะวันนี้ฮินเชียบูดเรตติ้ง 7.0 แสดงว่าผมแก้เกมถูกจุดเว้ยเอามาเล่นตำแหน่งใหม่แล้วทำได้ดีด้วยแสดงว่าอุดถูกที่ฟาติลงมาเดินเกาไข่ <laughs> บาโก้ก็เกาไข่เหมือนกัน <laughs> สั่งคังแดกหลังจากที่เสมอมา เสียความมั่นใจไปเยอะนะทำเล่นไปแมนยูสะดุดต่อก็ไม่ว่ากันนะสะดุดต่อได้ไม่ว่ากันอ่ะเกมกับอาร์เซนอลด้วยแหละที่จะพลิกโมเมนตัมของเราเพราะเราไม่เคยชนะอาร์เซนอลเลยนะอาร์เซนอลนี่ของแท้นะเว้ยจะชนะเกมนี้แหละฟันเฮกเก้เจ็บไม่พร้อมลงสนามขนาดนั้นเอ้ยเอนทิโซกลับมาแล้วว้าวโบนาโนเต้ยังไม่กลับมาอีกอก็ชาร์ปน้อยอดัมเว็บเตอร์ว่าไง เว็บเตอร์พอได้ไหมโอ้โหชาร์ปไม่ดีด้วยโอ้เละแน่กูวันนี้เอาบาโคสตาร์ตตัวจริงเลยดีกว่าเกมกับอาร์เซนอลโชว์เด็กโชว์แสงยานุภาพหน่อยอ่ะชุดนี้ก่อนเพราะว่าหลังเกมอาร์เซนอลเรามีเวลาพักเยอะอยู่เอฟเอครับรอบ4ครับเราดวงซวยจับฉลากมาเจออาร์เซนอลนะครับเกมล่าสุดนี้อาร์เตต้าก็พาลูกทีมไปเสมอนะส่วนเราเนี่ยโอ้ชนะเสมอชนะเสมอชนะนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ก็แพ้ <laughs> อ่ะเอาหน่อยถ้าเราชนะอาร์เซนอลทีมเต็งแชมป์ได้หลายๆอย่างน่าจะดีขึ้นแหละครับ เอาเว้ย เกมเริ่มครับ เอมิเรตสเตเดียมโอ้บรรยากาศคลึกครื้นดีเหลือเกินนะ อ้าวบาโคโชว์แสงยานุภาพไป1ช็อตครับ กรอสเอ้ากรอสเล่นเร็วมิโตมะยิงฉลับเอ้ยโอ้โห เซฟได้ไงครับแรมเดลเฮีย โอ้ฉลับแบบโคตรน่าเข้า แล้วอาร์เซนอลจะสวนไหมดึงช้าครับโอ้ไม่รีบครับไม่รีบโอ้โหน่าเสียดายว่ะจังหวะได้ทักทายของทางไบรตันนะครับครึ่งชั่วโมงผ่านแล้วนะครับผมเกมก็ตื้อๆตึงๆทั้งคู่นะ ขอเอาชัวร์เลยครับอาร์เซนอลกรอสดักได้ยังไม่ผ่านครับชินเชนโก้เล่นต่อ ข้ามซ้ายมาเลยครับทอสซาได้จังหวะตัดเข้าในแล้วให้มาฮาเวตจ่ายแล้วยิงติดบล็อกครับไอ้โอเค สวยมากบาโก้เฮ้ยบาโก้เล่นดีบาโก้ครึ่งแรกเล่นดีเลยผ่านใช้ได้เด็กคนนี้มีของชัวร์ครับได้อยู่ครึ่งแรกเฮ้ยครึ่งแรกไม่โดนอาร์เซนอลยิงนะขออนุญาตขยับเลยซอลลี่มาร์มีใบเหลืองซอลลี่มาร์พักเอดิก้ามาเล่นหน้าได้นะยิงอาร์เซนอลได้มึงเกิดเลยเนี่ยเอดิก้าผลงานการฝึกซ้อมก็ดีไม่ลองไม่รู้บอลถ้วยจัดไปเอทิโซเดี๋ยวไปยืนแทนมิโตมะเลยแต่จริงๆอยากเปลี่ยนซอลลี่มาร์ว่ะวันนี้เงียบจะได้พักลงเกมลีกด้วยไอ้โบนาโนเต้ไม่กลับมาทีคิดถึงฟานเฮกเก้เอสตูปิยองบาโคอ่ะแก้ตามนี้ก่อนเอาเอดิก้าไปยืนหน้าก่อนอีแวนโฟกุสันเงียบกริบเลยอ่ะเงียบชิบหายเลยบาโก้ให้กิมัว บาโก้อ้าวไม่ละเอียด สวยกรอสซูเชกอย่าช้าเด้อ เอ้ยโอ้อาร์เซนอลมัน press เร็วอะซูเชกไม่น่าเหมาะว่ะ ซูเชกช้ามา 2-3 จังหวะแล้วเท่าที่เห็นเนี่ยเอาเว้ยเราโอกาสน้อยกว่าเราสู้เรารูปเกมเราเป็นรองแต่ว่า ไม่แน่นะฟุตบอลมันตัดสินกันที่สกอร์ครับ ไม่แน่เหมือนกันอาจจะมีทีเด็ดเอนดริงก้าวิ่งกระชากใช่ไหมล่ะอาร์เซนอลบุกเพลินๆโดนความเร็วดูดิเอนดิก้าแม่งวิ่งไปแล้วเร็วชิบหายเลยกรอสออกขวา เอทิโซ ยิงโกล ปรบมือปรบมือปรบมือครับไม่ล้ำไม่ล้ำไม่ล้ำ ไม่ล้ำ ไม่ล้ำ ไม่ล้ำครับ ไม่ล้ำ เอนชิโซครับ โอ้โห ยิงอาร์เซนอลว่ะ 1-0 ครับยังไงวัยรุ่นยังไงครับยังไงฟรีคิกครับกรอสฝังแม่งโอ้ยแฉลบกรอสเนี่ยมันถนัดยิงแบบเหลี่ยมนี้จริงๆนะได้ลุ้นกว่าอีกเหลี่ยมหนึ่งเยอะเลย corner ครับกรอสวันไหนไม่มีกรอสกูตายแน่กูพูดแค่นี้แหละ โยนเข้าไปเฮ้ย โอ้โห รอบนี้หลอกเล่นเสาแรกว่ะ ไอเดียดีไอเดียดีดีดีได้อยู่ได้อยู่เอนชิโซครับ เอนชิโซ ตบนี้เข้ามาตบเลียดเอ้าบอลหาย บาโก้โอ้ย อ้าว counter attack ของทางอาร์เซนอลครับ เอ้ยลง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 โอ้โหอองเคเทียโอ้โห1-1ครับแหมมึงก็ยิงซะสวยเลยหาลากเหลืออีก2 นาทีครับทดเวลาอ้าวโอ้โห โอ้โห ถ้าว่าอย่างน้อยเลยสถิติการไม่แพ้ใครมันยังดำเนินไปต่อถึง17เกมนะเว้ยถึงแม้ว่าสถิติชนะรวดเราจะอยู่ที่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11 เกมที่เราชนะรวดเลยนะครับผมชนะรวด11เกมแล้วก็ไม่แพ้ใคร16เกมตอนนี้ทั้ง2สถิติถูกหยุดไปแล้วเรียบร้อยถ้าเรานับเฉพาะพรีเมียร์ลีกก็จะเป็นเท่าไหร่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 นัดในพรีเมียร์ลีกที่เรายังไม่แพ้ใครพอพูดแบบนี้แล้วรู้สึกมีกำลังใจนะรู้สึกมั่นใจขึ้นไม่มากก็น้อยนะครับผม
ไปเซ็นนักเตะเพิ่มเข้ามากันดีกว่า
ทรงนี้ได้อยู่นะกล้าเล่นมิติการเล่นไหวพริบดีมีความกล้าหาญกล้าบวกมีความเร็วในระดับหนึ่ง teamwork off the ball แต่ว่ามันก็ไม่ได้ว้าวนะยืมไหมล่ะยืมมาก่อนข้อเสนอการยืมถ้าซื้อเลยโจเกลฮาร์ดถ้าซื้อเลยถูกอยู่นะซื้อมาเก็บไว้ซื้อมาปั้นอะไรมันก็ไม่เสียหายเนี่ย <laughs> ขอลองยื่นซื้อถ้ามันปล่อยยืมแสดงว่ามันไม่มีที่ลงที่ลีดเว้ยถ้าผมซื้อมันอาจจะได้ราคาที่ถูกผมขอยื่นไป 6M 6M บวกกับ sell on clause ให้มันแบบพอไอ้นี่ไม่เอาดีกว่าไม่เอาไม่แบ่งถ้าเราขายเราไม่แบ่งตังค์ดีกว่าไม่แบ่งตังค์ไม่แบ่งตังค์เอางี้ถือว่าเป็นความรู้นะลบออกก่อนเพราะว่าเราก็เพิ่งเคยดีลแค่กับซูเชกใช่ไหมเดี๋ยวดีลเนี่ยกูยื่น 7.2 เลยตามราคาจริง 8.25 แล้วก็ลองยืนยันดูดิโอเค ข้อเสนอมันเนี่ย มันยื่นกลับมาที่ 8.5 แล้วก็ผ่อน 2 เดือนเหรอ แล้วก็จ่ายแบบเกมที่ลงเล่น 10 เกม แล้วก็โอ้ sell on clause โอ้ยโหมันล็อก sell on clause ป่ะแชท มันล็อก sell on clause 40%เลยอะเฮียมันเหลี่ยมหนาจังวะ <laughs> ขอยกเลิกก่อนแล้วดีลใหม่ โดยที่กูจะชิงล็อกก่อน <laughs> ได้ไหม เราสามารถชิงล็อกก่อนได้ใช่ไหม สมมุติว่าเราจะไม่เอา add-on ใดๆเลย แต่เราจะยื่นราคาแบบสัก 8M อย่างเงี้ย 8.5 อะถือว่าเป็นค่าโน้มน้าว เพราะว่าเอามาปั้นขายกำไรอยู่แล้ว แต่ว่าพวกค่าธรรมเนียมเพิ่มเติมเนี่ย ขออนุญาตล็อกไม่ให้เจรจาจ่ายครั้งเดียวกับจ่ายเล็กจ่ายน้อยในอนาคตกูจ่ายครั้งเดียวแล้วกัน ขอลองสัก 9M 9M แล้วก็ลองล็อกไม่ให้ต่อรอง งั้นผมจะลองยื่นไป 9M เพียวๆเลย ไม่ให้ต่อรองเฮียแล้วนั้น ยื่นข้อเสนอไปอ่ะไม่ลองไม่รู้ไอ้เฮียของแบบนี้ไม่ลองไม่รู้นะครับ เรายื่นเกลฮาร์ไปแล้วนะลองดูว่าจะ work หรือเปล่า เดี๋ยวนะตอนนี้วันที่ 27 ใช่ไหมวันที่ 27 เรามีเดี๋ยวเรามีเตะกับฟูลแลมวันที่ 3 นักเตะเราได้พักอะไรบ้างยังวะ หลังเกมเอฟเอครับ มึงไปพักฟื้นฟูสภาพจิตใจหน่อยไหมหลังแพ้อาร์เซนอลมากูว่ามึงต้องสักนิดนึงอะเรียกฟอร์มเรียกฟอร์มเลวิสดังไปพักแม่งทั้งทีมอะบาเลบ้าเจ็บเนี่ยพวกมึงไปรับใช้ชาติกันแล้วก็เจ็บกันถามว่าใครเดือดร้อนกูไอ้เหี้ยกูเดือดร้อนพักสัก3 วันไปให้มันกระชุ่มกระชวยหัวใจหน่อย
เมื่อเหล่าทีมแชทแนะนำให้ซื้อเอ็นเมคคา
แต่น้ำชาถ้าถามผมถ้ายืมได้ก็อยากยืมนะไม่ได้อยากซื้อขาดอะไรขนาดนั้นนะผมต้องการแบบเอามาใช้ได้เลยเอามายืนแล้วแบบเล่นได้เลยอะลองยื่น 2.5 ทันทีทันใดกูให้มึง3อ่ะกูจะใช้มุกนี้แหละแต่กูไม่ให้มึงเจรจานะกูมีเงินให้มึง3ล้านแค่นั้นเอาก็เอาไม่เอาก็ออกไปวบวกตอบรับข้อเสนอ 3M ตอบรับให้ไวเลยตั้ง 2.5 กูยื่นไป3เลยตอบรับให้ไวเลยสัตว์เอาจริงอ่ะมันมีอีกตัวหนึ่งที่ผมอยากได้คืออัลวาโร โมราตาแต่มันคงจะมาหรอก <laughs> ถ้าจะมีใครสักคนหนึ่งอ่ะแบบมาค้ำเราก็น่าจะเป็นพวกอีแวนโทนี่พวกอัลวาโร โมราตาเกรดประมาณนี้ลองยื่นไปขำๆไหมล่ะผมเชื่อว่าแอตมาดริดต้องการค่าตัวประมาณ150ล้านให้พ่อมึงซื้อไอ้สัตว์อายุ 26 ค่าตัวเอ้ยราคาดีนะเนี่ยราคาดีอาจจะไม่เร็วมากแต่ใช้งานได้มีความเฉียบคม off the ball ดีลูก้าโจวิชไม่ขี้เหร่นะอยู่กับมิลานโอ้มันจะมาไหมเนี่ยแต่ราคาไม่แรงนะเนี่ย 9.5 ไม่ได้เตรียมสำหรับการขายในช่วงกลางฤดูกาลโอ้ไม่ได้ไม่พร้อมขายว่างั้นเถอะงั้นขอสัก10ล้าน11อะให้ค่าไม่พร้อม11ล้าน12ล้านเลยไม่ให้เจรจาถือว่าเป็นค่าไม่พร้อมแล้วกันดูดิว่าจะพอโน้มน้าวได้ไหม12ล้านจบครับได้ก็เอาไม่ได้ก็ไม่เอาเฮ้ยเอ้ยโอเค สวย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 ในสุดเราก็ได้กองหน้าที่ต้องบอกว่าเอามาใช้ค้ำจุนสโมสรเพราะเรามีแต่พวกดาวรุ่งอีพวกที่เป็นรุ่นเก่าใช้งานได้ก็พากันบาดเจ็บล้มตายกันหมดเพราะฉะนั้นดีลนี้ก็น่าจะมาช่วย balance สโมสรเราได้พอสมควรเบอร์ที่ยังว่างอยู่ก็เดี๋ยวเบอร์12ไปอ่ะมีอะไรก็ใส่ๆไปก่อนไอ้เหี้ยเลือกเบอร์เยอะเลอะเทอะตลาดปิดเรียบร้อยในสุดเราก็ได้กองหน้าที่เราต้องการนะครับผมอาจจะไม่ได้ตรงสเปคมากแต่ถือว่ามีประโยชน์กับทีมแน่นอนค่าเหนื่อยของนักเตะเราจ่ายไปเป็นอันดับที่12นะอันดับอูแมนยูอันดับ3ว่ะแมนยูทีมรักเราอันดับ3เอเวอร์ตันใช้เงินเฮ้ยมันซื้อใครมาตั้ง90ล้านโจนาธานเดวิดอย่างนั้นเหรอซื้อผู้เล่นเข้ามากที่สุดเนี่ยคือเวสต์แฮมของเดวิดมอยนะครับขายออกมากสุดคือลิเวอร์พูลขายไป13คนโอ้โห13คนโอแม่เจ้า ลาลาน่าสัญญาเป็นยังไงอย่างนั้นเหรอ ขอเช็คก่อนอะดำอะดำหมดอายุวันที่ 30 เดือน 6 2024 เดือนนี้เดือนอะไรวะมกราอุ้ยขายแม่งคือบัญชีขายหลังจากตลาดปิดได้ไม่ถึงชั่วโมง <laughs> Would be very interested in speaking to Auto Club ถ้ามัน happy อ่ะโอเคกูกล้าขึ้นบัญชีขายอยู่รอบที่แล้วผมจะขึ้นบัญชีขายเหมือนกันแต่ว่าเหมือนมันไม่ happy ใช่ป่ะก็รอบนี้มันโอเคแล้วน่าจะไม่มีปัญหาอะไรกูไม่อยากจัดการด้วยตัวเองเลยกูรำคาญมันไม่เจาะจงอ่ะยืนยันไปก่อน ยืนยันไปก่อนไม่ต้องห่วงบอร์ดบริหารต่อให้ผมจะตกรอบไปครับแต่บอกเลยว่ายูโรป้านี่มีลุ้นแน่นอนนะครับผมมาลุยกันต่อแถลงข่าวเราจะบุกแบบให้คู่แข่งตั้งตัวเยันแค่ไอเอสมึงก็ออกตัวแรงเกินนักข่าวถามว่าคุณตั้งใจจะเล่นเกมรุกตั้งแต่ต้นเกมเลยไหมไอเอสแม่งบอกเราไม่รู้วิธีการเล่นแบบอื่นเลยอะสิ่งที่ผมบอกผู้เล่นเสมอมาคือการเล่นเชิงรุกยิงประตูและชนะในทุกๆเกมกูเป็นโค้ชกูยังไม่เคยบอกเลย <laughs> น้ำชายังทีมแพทย์ยังไม่พร้อมไปลงสนามไม่มีปัญหาครับไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาเลยไบรตันอาร์เซนอลผลงานเราไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับจริงๆหรูกว่าที่กูคิดไว้เยอะเลยนะ <laughs> 11ตัวจริงชุดใหญ่เนี่ยเข็นลงให้ครบเลยเพราะว่าเพิ่งไปพักมานะผมเพิ่งปล่อยกลับบ้านไปพักมา3วัน3แต้มเท่านั้นลุยเอเม็กสเตเดียมรับมาเยือนของฟูลแลมนะครับผมโอ้โหไบรตันล่าสุดแพ้มานะครับสภาพจิตใจนี้ย่ำแย่พอสมควรแต่ว่าฟูลแลมแม่งชนะมารัวเลยว่ะเฮ้ยชิบหายแล้วฟูลแลมสถานการณ์คือตอนนี้อยู่อันดับ13นะครับแต่เขาชนะมารวดเลยนะจากตอนแรกกูว่าจะสบายไม่น่าจะสบายแล้วนะผู้ตัดสินเป่าเริ่มเกมครับไบรตันเจ้าบ้านเขียนเล่นก่อนครับผมบุกจากขวาไปซ้ายในชุดสีฟ้าขาวตัวเก่งครับ ฟรีคิกระยะนี้ปาดกาวกรอนจัดให้โอ้โหเลโน่ปัดออกไปได้ครับจริงๆถ้ามันปั่นเข้ากำแพงนี่น่าจะมีโอกาสเข้าเยอะกว่านะคอร์เนอร์ครั้งแรกของทางเจ้าบ้านครับโยนเข้ามาฟานเฮกโอ้โหโขกจังหวะนี้บอลปลิ้นออกไปปาสกาวกรอส โยนเข้าไปได้โขกหรือเปล่าสู้เช็คโอ้โหไม่ได้โขกครับ บอลมาตกที่มิโตมะ มิโตมะลากมาเองจ่ายได้จ่าย เอามึงยิงทำไมอะกรอสจ่าย ดีมาก โอ้โห สุดยอดครับปาสคาลกรอสยิงประตูขึ้นนำให้ทางไบรตัน 1-0 ครับโอ้โหจากลูกยิงฝืนๆหน่อยนะแต่ว่าก็ยังดีที่เป็นประตูถ้าไม่เป็นประตูนี่กูด่าแล้ว <laughs> เพราะลูกนี้มิโตมะก็น่าจ่ายแต่แม่งฝืนยิงนะครับกลายเป็นว่ามันไปฟาดชิ่งให้กรอสจบลูกนี้แหละครับผมเข้าหน้าต่างไป 1-0 ครับไบรตันขึ้นนำก็ไม่เท่าไหร่แล้วก็อะไรชนะต่อเนื่องทุกเลอะเทอะมิโตมะ อย่าเพิ่งทำอะไรกูกินน้ำแป๊บนึง โก โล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  สุดยอด 2-0 ครับโอ้โหบทจะมาก็มาครับไบรตันจากการเพลโอ้โหดูเอสเติมมากรอสพลิกไม่ได้ให้ซูเชกเคาะคืนมาแล้วซอลลี่มาร์ทกดจังหวะเดียวโอ้โหเสียบสามเหลี่ยมเข้าไปเลยครับอัปเดตล่าสุดตอนนี้ถ้าจบสกอร์นี้เราจะกลับไปอยู่ที่5เหมือนเดิมนะครับแซงแมนยูนะเกมครึ่งหลังเริ่มครับยังไม่มีการปรับเปลี่ยนใดๆเพราะว่าตอนนี้เกมเราค่อนข้างทำได้ดีกว่านะครับผมและที่สำคัญเลยก็คือเกมรับก็ถือว่ายังค่อนข้างเสถียรเพราะเรายังแทบไม่ได้เห็นฟูลแลมเปิดเกมบุกใส่เราเลยนะ แทบไม่เห็นแบบจังหวะจบเลยอะ สวยครับซอริมาช กำลังเข้าสู่ช่วง15 ทีก่อนทดเวลานะครับ เลวิสดังให้มาฟานเทเก้ จานพอฟานเทเก้ให้มาที่ซอรี่มาร์ชครับ คือหลังไป เดี๋ยวจบเพลงนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวซะหน่อยนะบาเลบ้าให้มาเอสตูปิยองเอสตูปิยองยังไงจ้าวันนี้โดดเด่นเหลือเกินโยนตัดเข้ามาเฟอร์กูสันปลดล็อกไปโอ้โหชนเสาครับโอ้น่าเสียดายครับจังหวะนี้ปรับเลย บาเลบ้าขออนุญาตทดสอบหน่อยอยากเปลี่ยนตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วเดี๋ยวผมจะให้เขาเป็นอีตัว box to box อะไม่มี box to box ให้เล่นเหรอหรือว่ามันต้องมายืนตรงนี้หรือต้องยืนสูงหน่อย box to box midfield ลองหน่อยขอลองหน่อย แล้วก็บาโคแทนเอสซูเชกออกเอาเป็นฮินเชวูดแทน อ่ะฮะโอ้โหเอนทิโซมายืนแทนกรอสแล้วเอาโอนาโนเต้มาแทนซอรี่มาร์เปลี่ยนได้อีกตัวไหมเนี่ยถ้าเปลี่ยนได้นี่อิ่มเลยนะโอเคครบแล้วมิโตมะอยู่จะจบเกมไปไม่ต้องกดดันชิวๆ 2-0 แล้วไอ้เหี้ยแพ้ก็โง่เกิน บาโคมาที่บาริบาสวยมากเลยนี้มิโตมะแหวกมามิโตมะฝืนยิงอีกแล้วเนี่ยมันมั่นใจเกินอ่ะช่วงเนี้ยกูว่ากูก็สั่งให้มึงพยายามส่งแล้วนะทะลึ่งจริงเลยมิโตมะ ฮินเชวูด บาเลบ้าครับ บาเลบ้าให้ไปมิโตมะสายเติมสวยมากบาโคโอ้โหเด่นเด่นจริงๆตัวนี้บาโก้ยังไง จานจุดโทษ โอ้ แล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมการแข่งขันครับกลายเป็นว่า Brighton ของโค้ชแหมมนั้น ก็สามารถเก็บ3แต้มแรกของวันนี้ได้นะครับผมโอ้โหสุดยอดสุดยอดถือว่าประเดิมสวยมากเพราะว่าฟูลแลมที่ว่าฟอร์มแรงเนี่ยทำอะไรเราไม่ได้เลยแม่งยิงไปครั้งเดียวเองคิดดูเอาแล้วกันนะอันดับตารางคะแนนตอนนี้เราก็ขยับขึ้นมาอยู่ที่5นะครับผมตามหลังอาร์เซนอลแค่2แต้มแต่ว่าแข่งมากกว่าอยู่1เกมนะโอ้โหเอเวอร์ตันกูถึงว่าทำไมมันทุ่มเงินไอ้เหี้ยมึงดูดิ <laughs> น่าสงสาร